วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยเขตพระนครกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเข็มพุ่มเพชรแก่ผู้เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินงานของมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดต่างๆให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณธรรมของประเทศชาติในอนาคต ในการนี้พระราชทานเข็มพุ่มเพชรแก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดำรงตำแหน่งในครั้งแรกในฐานะประธานคณะกรรมการทุนการศึกษาของมูลนิธิประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดที่ดำรงตำแหน่งเป็นครั้งแรกในฐานะประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดของมูลนิธิจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสาม คน ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมูลนิธิเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาเยาวชนของประเทศชาติโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดประธานคณะกรรมการทุนการศึกษาของมูลนิธิทำหน้าที่คัดเลือกเยาวชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาสและขาดแคลนทุนการศึกษาจากอำเภอต่างๆเข้ารับทุน ส่วนประธานแม่บ้านมหาดไทยทำหน้าที่ส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งและเป็นการสกัดกั้นต้นเหตุแห่งปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน สำหรับมูลนิธิร่วมจิตต์น้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งโดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ตลอด สี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาได้ให้ทุนการศึกษาอบรมเยาวชนทั่วประเทศไปแล้วกว่า สามหมื่นสองพัน คน รวมเงินทุนการศึกษากว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ผู้มีจิตศรัทธาสามารถติดต่อร่วมบริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาเพื่อให้โอกาสเยาวชนผู้ยากไร้ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม แปด ใบเสร็จรับเงินนำไปลดหย่อนภาษีได้ จากนั้นทรงพระดำเนินไปทรงเปิดสวนลานอเนกประสงค์ซึ่งกระทรวงมหาดไทยน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาจัดสร้างลานอเนกประสงค์รวบรวมพันไม้ยืนต้นหายาก ยี่สิบห้า ชนิดอาทิสลาแคแสดกันเกราสมอพิเภกกระทุ่มน้ำและพยอมเป็นต้นซึ่งจะเป็นการสร้างความตระหนักให้ประชาชนมีความรักป่าไม้ด้วยจิตสำนึกร่วมกันตลอดจนเป็นพื้นที่ธรรมชาติและแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาข้อมูล โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดแสดงการดำเนินงานที่กระทรวงมหาดไทยร่วมขับเคลื่อนและสนองโครงการพระราชดำริด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตอาทิโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ นอกจากนี้นำเสนอวัตถุโบราณชิ้นสำคัญของกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่การสถาปนากระทรวงมหาดไทยอาทิลายพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตราประจำตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยทำด้วยงาช้างประกอบด้วยตราจักรหนึ่งดวงตราราชสีห์ใหญ่หนึ่งดวงตราราชสีห์น้อยหนึ่งดวงตราราชสีห์ประทับครั่งสามดวงกับตราราชสีห์ประทับขอบหนึ่งดวงและเตี่ยประดับมุกพร้อมผ้าคลุมทำด้วยเงินถักลวดลายเป็นตราจักรสีแดงและสิงห์ ทั้งสองด้านพระคทาประจำพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยคันน้ำลงหินสำหรับทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาสำหรับกระทรวงนครบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก และอัลบั้มประมวลภาพการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อวันที่ สี่ถึงสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมการสถาปนากระทรวงมหาดไทยเพื่อปฏิรูประบบราชการแผ่นดินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อาทิการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนการอำนวยความเป็นธรรมของสังคมการส่งเสริมและพัฒนาการเมืองการปกครองการพัฒนาการบริหารราชการส่วนภูมิภาคการปกครองท้องที่การส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและพัฒนาชุมชนรวมถึงการทะเบียนราษฎร